กิเดโอนเป็นบุรุษแห่งความเชื่อ เขาต้องการความแน่ใจว่าพระเจ้าจะทรงนำเขาหรือไม่ เขาอธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้า พระเจ้าตอบเขาว่ากองทัพของเจ้านั้นใหญ่เกินไป ลองดูว่าผู้ใดที่เป็นผู้ที่สั่นกลัวให้ผู้นั้นกลับบ้านไปเสีย เมื่อไปบอกดังนั้นแล้วมีคนกลับบ้านไปถึง สองหมื่นสองพัน คน และยังมีเหลืออยู่อีก หนึ่งหมื่น คน แต่พระเจ้าก็ยังตรัสว่าประชาชนยังมากเกินไป จงพาเขาลงไปที่น้ำแล้วเราจะสำแดงให้เจ้ารู้ว่าชายคนไหนที่เจ้าต้องพาไปด้วย เมื่อคนเหล่านั้นมาถึงแม่น้ำกิเดโอนเฝ้ามองการดื่มน้ำของแต่ละคน ผู้ชายส่วนใหญ่คุกเข่าลงดื่มน้ำจากลำธาร แต่มีบางคนที่เอามือวักน้ำขึ้นมาดื่ม พระเจ้าจึงจึงแจ้งว่าเราแยกผู้ชายที่วักน้ำขึ้นมาดื่มนั้นไว้ต่างหาก เราเลือกไว้แล้วสามร้อยคนเพื่อปลดปล่อยคนอิสราเอล ชายเหล่านี้เป็นคนที่เฝ้าระวังและพร้อมที่จะต่อสู้กับศัตรู กิเดโอนได้เห็นคนมีเดียกระจัดกระจายไปตามภูเขา เขาเหมือนตั๊กแตนเป็นฝูงๆ กิเดโอนรอเวลาจนกระทั่งมืดค่ำ หลังจากนั้น เขาได้มอบเขาสัตว์ให้กับทุกคนและให้ถือหม้อเปล่า มีคบเพลิงอยู่ข้างในหม้อนั้น บอกผู้ชายเหล่านั้นว่าให้ตะโกนด้วยเสียงอันดัง ดาบของพระเจ้าและของกิเดโอน พวกเขาเป่าเขาสัตว์และตะโกนออกไปและทุบหม้อซึ่งอยู่ในมือของพวกเขานั้นให้แตก คนมีเดียถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมากลางดึก พร้อมกับพบว่ามีแสงไฟล้อมรอบพวกเขาอยู่ เขาตกใจกลัวอย่างมาก เขาเริ่มวิ่งหนีไปวิ่งออกไปด้วยความกลัว ดังนั้นกิเดโอนพร้อมด้วยทหารของเขาอีกสามร้อยคน จึงได้รับชัยชนะอย่างอัศจรรย์ โอ้ พระเจ้าต่อสู้กับกิเดโอนด้วยนะคะ ได้รับชัยชนะอย่างอัศจรรย์เลย เอาล่ะ เรามาฟังคำถามท้ายบทกันนะคะ ข้อหนึ่ง กิเดโอนต้องการผู้ชายจำนวนมากมายหรือจำนวนน้อยนิดเพื่อจะรบชัยชนะกับคนมีเดีย ข้อสอง กิเดโอนรู้ได้อย่างไรว่าผู้ชายแบบไหนที่ควรจะเอาไปเป็นนักรบ และข้อสาม หลังจากสิ้นเขาสัตว์แล้ว กิเดโอนทำอะไรต่อนะคะ พระคัมภีร์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่ หนึ่งร้อยสิบแปด ข้อแปด พระคัมภีร์กล่าวว่าเขาลี้ภัยอยู่ในพระเจ้าก็ดีกว่าที่จะเชื่อใจมนุษย์ ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าพระเจ้าทรงมีความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจในเรานะคะ ขอบคุณพระเจ้าค่ะ อาเมนค่ะ